ครับ มีการยกเสาโทขึ้นแล้วครับ
โชคชัย ร่วมใจบำบัดทุกข์บำรุงสุขโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนอย่างยั่งยืนเนี่ยมีการ ส่งมอบบ้านให้กับพี่น้องใน อำเภอโชคชัยเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่หลังแล้วนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่หลังสิบห้าล้านบาทแล้วสิบห้าล้านเศษแล้ว เราก็เป็นหนึ่งในที่จะได้รับมอบบ้านผมเชื่อว่าคนที่ยากไร้ในพื้นที่เรายังมีอีกแต่ เราได้รับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกทุกท่านที่จะ ช่วยเหลือ พี่น้องในหมู่บ้านเราอีกหนึ่งครอบครัวนะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดกิจกรรมสร้างบ้านเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตครัวเรือนยากจนตำบลทุ่งอรุณณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ของทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนและความยากจน บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนในระดับพื้นที่
วันนี้กิจกรรมก่อสร้างซ่อมแซมบ้านช่วยเหลือครัวเรือนยากจนตามโครงการรวมพลังโชคชัยร่วมใจบำบัดทุกข์บำรุงสุขโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนอย่างยั่งยืนนะครับ วันนี้โดยท่าน ชยานนท์สุวรรณทรัพย์ปลัดอาวุโสอำเภอโชคชัยนะครับท่านมาเป็นประธานในพิธียกเสาเอกเสาโทก่อสร้างบ้านให้กับนายเดชาเสมอดีเป็นครัวเรือนยากจนอยู่ที่บ้านหนองปึกหมู่ที่สามตำบลทุ่งอรุณครับโดยกองทุนรวมพลังแก้จนตำบลทุ่งอรุณครับตอนนี้ยกเสาโทขึ้นแล้วครับ มีการยกเสาโทขึ้นแล้วครับ ยกเสาโทขึ้นแล้วครับเสาเอกได้ยกไปแล้วนะครับนี่ก็คือพี่น้องเราเองนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมหลายท่านก็เป็นบริจาคทั้งทุนแรงงานจิตอาสาคือทุนคนทุนเงินก็คือ อ่าเงินบริจาคนะครับแล้วก็ทุนวัสดุ เดี๋ยวยกเสาเอกเสาโทสร้างมาเสร็จแล้วก็จะมาทำพิธีส่งมอบต่อไปครับ
ไปกินข้าวได้
รวมพลังนะครับนี่คือการรวมพลังยังยังไม่พอ เราต้องยกนิ้วให้กดไลค์ สุดยอด และสุดท้ายเราทำได้ต้องมีเฮด้วยหนึ่งสองสามเฮ้ โอเคระวังไม้ไม้ถูกหัวนะถูกหัวนะ เฮ้โป๊ะพอดีเลยถ่ายพอไหมครับถ่ายทันไหมพี่ได้ถ่ายวีโอ